ขยับเข้าหาจับขาได้แล้วก็วางแข้งซ้ายไปดอกนี้ที่ต้นขาโอ้โหเนี่ยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้จะพาทุกท่านไปที่ประเทศกัมพูชา เป็นการเดินทางไปชกของนักชกชาวไทยนะครับในศึกมวยไทยปะทะกัมพูชาในกติกากุนขแมร์ชกกันเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2562 คนนี้นะฮะซุปเปอร์แมนนักชกจากประเทศไทยวัย 22 ปีซึ่งมีสถิติการชกนะครับอยู่ที่ 64 ไฟต์นะฮะ นับชนะ 51 แพ้ 12 เสมอ 1 ต้องพบกับนักชกเจ้าถิ่นคนนี้นะครับซึ่งมีรูปร่างใหญ่กว่านะฮะ เป็นนักชกที่มีสถิติการชก 47 ไฟต์อย่างทูนทีนะฮะทูนทีเลยนะครับคนนี้สูง 178 ทีเดียวนะฮะ น้ำหนักก็ 67 นะครับส่วนซุปเปอร์แมนอายุ 22 ปีสูง 165 นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 65 นี่นะครับผู้ชมนะฮะในครั้งนั้นชกกันที่พนมเปญกัมพูชาเนี่ยนะครับนักชกชาวไทยนะฮะมีมงคลนะครับส่วนกัมพูชานะฮะ มีเชือกนะครับมีผ้าคาดศีรษะนี่นะครับเป็นท่ารำนะครับไหว้ครูนะครับแต่ทาง กัมพูชานี่ก็จะเรียกว่ากุนครูนะครับกุนก็คือบุญคุณนะฮะ เป็นคำเรียกกุนครูเป็นการรำลึกถึงนะครับ ผู้มีพระคุณฮะเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับเป็นท่ารำของมวยกุนขแมร์นะฮะ ซึ่งมวยกุนขแมร์นี่ก็ ถือว่า นะครับเป็นศิลปะการต่อสู้ มีมายาวนานครับของกัมพูชาที่ ถูกกล่าวขานมานานนะฮะแล้วก็ถูกยกเลิกไปนะครับในช่วงที่ประเทศกัมพูชามีสงครามนะครับเขมรแดงเมื่อปี 1975 นะฮะ ก็ ยุติไปนะครับเพราะว่ามีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยุคนั้นนะฮะมาดูนะครับว่าความเฟื่องฟูนะครับในปี 2562 นะที่มีการเชิญนะครับนักชกชาวไทยไปชกเพื่อที่จะฟื้นฟู นะฮะกติกามวยกุนขแมร์เนี่ยนะครับ สองคนนะฮะธงชาติไทยกับกัมพูชาในปี 2562 หรือว่าปีคศ 2019 กติกามวยกุนขแมร์นะครับก็ ไม่แตกต่างจากมวยไทยนะครับมีทั้ง 3 ยกแล้วก็ 5 ยก แต่ไฟนี้นะครับชกกัน 5 ยกนะฮะยกที่ 1 เริ่มขึ้นฮะ ในกางเกงสีน้ำเงินจากประเทศไทยนะครับรูปร่างสั้นกว่านะครับส่วนกางเกงสีแดงเจ้าถิ่นโอ้โหเปิดฉากขึ้นมานะครับสาดแข้งแลกหมัดกันจังหวะนี้มีเสียบเข่าไปที่ต้นขานะครับนี่นะฮะทูนทีนะครับกางเกงสีแดงเจ้าถิ่นโอ้โหนะครับ จิ้มเข่ากันไปที่ตรงนี้กรรมการเตือนนะครับให้ระวังโดนกระจับ แต่ซุปเปอร์แมนก็บอกกรรมการนะว่าแทงที่หน้าขานะ นี่นะครับสูงนะใหญ่กว่าชัดเจนนะครับกางเกงสีแดงเจ้าถิ่น กัมพูชา ส่วนซูเปอร์แมนในวัย 22 นะครับส่วนทูนทีนี่ 21 ปีนะฮะ สถิติก็ 47 ไฟต์นะครับสำหรับเจ้าถิ่น นักชกชาวไทยนี่ก็ 64 ไฟต์ นี่นะครับ เดินเข้าหา วางแข้งซ้าย จังหวะนี้นะครับใช้รูปร่างใหญ่นะฮะของทูนที นี่นะครับกระทุ้งไปโอ้ยเสียบอีกทีหนึ่ง ถือว่าเป็นนะครับรูปร่างที่ได้เปรียบนะฮะในการชกในการออกอาวุธเนี่ยนะครับกดคอนะครับแล้วก็เสียบเข่าสำหรับนักชกกัมพูชา
មិញនេះបញ្ចប់ឆៃយោមួយដោយជង្គង់ទៅហើយពីលនបញ្ញា
สั้นกว่านะครับก็ต้องเล่น เตะนี่ครับโอ้โหโดนเตะขวามาคืนครับทูนที ได้แข้งนี่นะครับ ซูเปอร์แมนก็มีเตะตัดจังหวะไป ขยับเข้าหาจับขาได้แล้วก็วางแข้งซ้ายไปดอกในที่ต้นขาโอ้โหนี่นะครับ ขากระเพลกเลยนะชัดเจนเลยนะครับสำหรับทูนทีโดนไปนะครับ เตะพับนอกไปนะครับไปที่ต้นขาก็โดนนับไปนะออกอาการแบบนี้กติกาก็เหมือนมวยไทยนะครับ แต่ฝ่ายนี้ชกกัน5ยกนะครับใช้อาวุธออกอาวุธได้4ส่วนเลยนะครับหมัดเท้าเข่าศอกออกได้ไม่จำกัดนะ
ទាត់ឆ្វេងធឿនធីទាត់ឆ្វេង
จับขาได้แล้วก็เตะไปนี่นะโอ้โห ตอนนี้ทูนทีนะครับก็ต้องระวังที่ต้นขานะ ส่วนซุปเปอร์แมนโอ้โหเนี่ยนะครับมีไล่แขนแล้วก็เสียบเข่าไป ทูนทีกางเกงสีแดงเจ้าถิ่น โอ้โหเนี่ยนะครับแฟนๆนะ ก็ไปเชียร์นะครับเสียงเชียร์ดังสนั่นโอ้ยโดนเตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหเนี่ยนะฮะทูนทีโดนย้ำไป ที่เดิมนะต้นขาขวาโดนไปอีกหนึ่งนับนะในยกที่หนึ่ง ครับดูอาการนะเช็คดูอาการยกที่หนึ่งเหลือแค่15 วินาทีนะครับ โดนไป2นับแล้วนะ โหเนี่ยนะครับ ก็เป็นเทคนิคของทาง นะฮะถ่ายทอดนะครับ ภาพช้ามาแล้วก็หมดยกที่หนึ่งมาชมยกที่2กันต่อเลยนะครับไม่ต้องรีรอช้าชก3นาทีพัก2นาทีนะฮะสำหรับกติกากุนขแมร์ ซูเปอร์แมนมวยไทยโดนเตือนไปแล้วนะ ก็ถือว่าได้น้ำหูเนี่ยนะครับเตะตัดล่างร่วงลงไปเลยนะครับ ล้มทั้งยืนเลยนะสำหรับทูนทีเจ้าถิ่นเจอแข้งขวาไปที่แผลเก่าอีกครั้งหนึ่งขากระเพลกกระเพลกมาแล้วนะครับทูนทีเดินเข้าหาโอเตะซ้ายไปที่หน้าขาตอนนี้นะครับ ต้องแก้เกมแล้วนะครับเจ้าถิ่น เพราะว่ามีระฆังยกที่หนึ่งมาช่วยไว้ทันนะ โดนไป2นับในยกที่หนึ่งดูยกที่2แก้เกมมานะครับใช้ความได้เปรียบนี่นะครับ เสียบเข่าอีกทีหนึ่งเสียงเชียร์มาเต็มแล้วนะ เสียบอีกทีหนึ่งทูนที รูปร่างใหญ่กว่านะครับสูง178น้ำหนัก67โอ้โหเนี่ยนะครับสำหรับซูเปอร์แมนนี่สูง165น้ำหนัก65นะเคลียร์ขา ไม่ล้มนะครับมวยไทย นี่นะครับแลกเข่ากันเพลงเข่าก็มา เสียบเนี่ยนะฮะถ้าแบบนี้มีโอกาสนะฮะเพราะว่า ช่วงตัวนี่ความยาวนะครับเข่าของทูนทีนี่กดคอแล้วก็เสียบดอกนี้เสียงเชียร์มาเต็มแล้วก็ล้มไปนะครับอยู่ข้างล่างจังหวะนี้ได้เชียร์ได้เฮนะครับยกที่2เป็นแฟนครับชาวกัมพูชาที่มาร่วมเชียร์ จังหวะนี้ไล่แขนกดแล้วก็ว่ายังไงครับ ทูนทีตีเข่าไปตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งเสียบเข่าซ้ายแลกกันครับเนี่ยครับเข่ามาเข่าไป ซูเปอร์แมนจากประเทศไทย สู้แล้วนะครับด้วยเพลงเข่าหูเนี่ยนะครับแฟนๆเสียงเชียร์มาแล้วนะครับ ยกที่2ถือว่าแก้เกมได้ดีนะ นี่นะครับ ถูกใจแฟนๆเลยนะครับ แต่ก็ต้อง ได้น็อกคืนนะฮะ ก็ได้นับคืนนะสำหรับทูนที มีข่าวต้องชัดเจนนะครับแต่ดูนะครับว่าจะไปถึงไหนยกที่2ถือว่าแลกอาวุธ กันเลยนะครับวงในนี้ หมัดเท้าเข้าศอกได้เต็มที่อุ้ยมีนะครับโยนศอกขวามา ซุปเปอร์แมนมีวางแข้งซ้ายไปเดินเข้าหา ทูนที ตีหน้าโหดมาอุ้ยเจอหมัดซ้ายจิ้มไปนะทูนทีเจอซุปเปอร์แมนครับสั้นกว่าไม่เป็นปัญหาแน่นอนจังหวะนี้มีหมัดขวาแลกไปซุปเปอร์แมนนะครับมวยไทยไปชกที่กัมพูชาสั้นกว่าไม่เป็นปัญหาแน่นอน หมัดขวายังหลุดอยู่นะครับทูนที ตอนนี้นะฮะขึ้นมาเล่นเพลง เนี่ยนะครับ โอ้โหแข้งสลับกับหมัดดอกนี้นะครับอัดเข้ามุมไป แล้วก็หมดยกที่2นะ ก็มาชมยกที่3กันต่อเลยนะฮะจะสังเกตได้ว่าระฆังจะดังก่อนที่เวลาจะหมดนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นมาตรฐานของวงการมวยกุนขแมร์แล้วกันยกที่3ขึ้นมาจังหวะนี้มีเสียบเข่าซ้ายเข่าขวา แลกกันครับนี่นะโอ้ย ซุปเปอร์แมนก็ไม่ยอมนะครับยกที่2
អាញាកដាលបំបែក
เทิร์นทีนี่ก็ ฟื้นมาได้นะฮะนี่นะครับแลกเดือดกันจังหวะนี้มีขาอ่อนไปนะ กระโจนเข้าหาแฟนๆถูกใจนะ
ធឿនធីដើរចូលមក
ทูนทีว่ายังไง
ចាប់បាន
ล็อกมวยไทยได้กดกรรมการต้องแยกก่อนฮะยัง ได้อยู่2นับนะครับสำหรับมวยไทย แต่ยกที่2ก็เหมือนครับ ทูนทีฟื้นขึ้นมายกที่3ดอกนี้นะครับวัดพละกำลังกันไป
នៅចំហរបស់ខ្លួន
ฟอร์มก็ยังสดเท่ากันฮะ สถิติยังไม่ถึง100ทั้งสองคนเลยครับทั้งมวยไทยและมวยกัมพูชา ต้องมาวัดกันที่พลังอาวุธแล้วกัน นี่นะครับ กดสู้นะครับสำหรับซูเปอร์แมนตัวสั้นกว่า ก็ไม่เปิดโอกาสให้ทูนทีนะครับได้แทงเข่าหลังจากที่ยกที่2มานี่ เจอเข่าก็มีช็อตเหมือนกันฮะสำหรับมวยไทย การเตือนทูนทีไป เนี่ยนะครับยกที่3แลกเดือดกันเลยนะ ว่ายังไงนี่เตะตัดล่างไปดอกนี้ ทูนทีวางแข้งซ้าย ซูเปอร์แมนนะครับก็พยายามครับจะไปจุดเดิมนะครับคือต้นขาขวานะฮะ ที่โดนไป2นับ ตอนนี้ก็ต้องระวังฮะสำหรับทูนทีนี่นะครับ เข่าซ้าย สำหรับกุนขแมร์นี่ก็ถือว่า นะฮะ ใช้กติกาเหมือนมวยไทยนะครับ ห้าม ทุกๆอย่างนะฮะห้ามตีหลังห้าม ตีอวัยวะเพศแล้วก็ห้ามนะครับคู่ต่อสู้กัดกันนะฮะห้ามกัดจังหวะนี้นะครับ โอ้โหพละกำลังยังเหลือเฟือนะครับสำหรับซูเปอร์แมน นี่นะครับรูปร่างนี่เห็นชัดเจนเลยนะฮะ ก็เหมือนเด็กปั้นนะฮะสำหรับ ทูนที รูปทรงรูปร่างนี่ก็ถือว่าใช้ได้กุนขแมร์นะครับพยายามที่จะ ปั้นเลยนะฮะให้เป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่ง โอ้โหเนี่ยนะครับเป็นนักชกนะฮะมาจาก บันกูลเมียนเจยนะฮะจากจังหวัดเสียมเรียบก็อยู่ในโซนของฝั่ง เกือบติด ทางปอยเปตมาทางนี้แล้วฮะ เนี่ยนะครับก็ ดูนะครับว่า มวยนะครับไทยจะวัดพลังกันได้ถึงไหน ยกที่4เริ่มขึ้นนะฮะ เป็นมินก็ต้องตัดออกให้เลยนะครับจังหวะที่ พักยกนะครับเพราะว่าพักไปถึง2นาทีทีเดียววางแข้งขวาไป ก็ใช้นวมนะครับนวมสากลนะฮะ นี่นะครับพลิกเหลี่ยมดอกนี้หลุดเวทีไปนะครับ มุดเชือกไปนะสำหรับทูนที่ยกที่4มานะครับจะฟื้นจะตามทันหรือเปล่าชกกัน5ยกไม่รีบไม่เร่งนะฮะแต่ยังตามอยู่2นับนะครับโอ้ยกระทุ้งเข่า นี่นะครับสั้นกว่ากระโดดเสียบเลยนะสำหรับซูเปอร์แมน มวยไทยนะครับโอ้ยจังหวะนี้นะครับจับทุ่มเลยนะครับอยู่ด้านล่าง ก็ดูนะครับว่าทูนทีจะตามทันหรือเปล่าโอ้โหนะโดนแต่ละดอกถือว่าร่างกายนี่ก็ฟิตทีเดียวนะครับสำหรับทูนทีนักชกเจ้าถิ่น กัมพูชากางเกงสีแดงครับเจอมวยไทยใส่เต็มระบบหูเนี่ยนะฮะ เข่ายังมีอีกครับยกที่4แล้วก็เข่าซ้ายไปที่ชายโครงนะครับโอ้โหจังหวะนี้นะครับ ไม่เหลือซากนะครับ ร่วงลงไปนะฮะ นี่นะครับไม่ลุกแน่นอนครับลุกไหวหรือเปล่าครับทูนที ไหวอยู่นะครับโอ้โหเนี่ยนะฮะลิ้นห้อยแล้วนะครับ กรรมการเช็คอาการนะครับนับก็ไม่ต้องรีบนะฮะเพื่อที่จะฟื้นขึ้นมา โดนไป3นับแล้วนะครับ ยกที่4นี้นะดูว่าซุปเปอร์แมนจากมวยจากประเทศไทยนะครับทีไปอีกทีหนึ่งตอนนี้นะปากห้อยแล้วนะสำหรับนักชกเจ้าถิ่น ทูนทีเจอเข่าขวาดอกนี้โอ้โหนะ ตอนนี้เสียงเงียบกริบแล้วนะครับเจอเข่าอีกดอกหนึ่งดอกนี้ว่ายังไง กรรมการต้องแยกก่อนครับขากระเพลกโอ้โหเนี่ยครับกะจะฉวยโอกาสจังหวะนี้นะครับเจอเตะตัดล่างล้มไปครับลุกช้าเลยนะครับสำหรับทูนทีนักชกเจ้าถิ่นกุนคระแมนะครับ วัดกันไปนะครับนี่นะในปี 2562 ครับยุคเฟื่องฟูยกมือยอมแพ้เลยนะ ไม่ไหวนะครับสารภาพแล้วนะครับ ต้อง โอ้โหเนี่ยนะฮะนักชกเจ้าถิ่นกุนคระแมนะครับดาวรุ่งที่ จะเป็นตัวเต็งมานะโดนดับฝันนะครับโดยซุปเปอร์แมนนักมวยชาวไทยนะฮะ นี่นะครับ ถือว่านำมาให้นะฮะ ท่านได้ชมนะครับว่าความพยายามของทาง กัมพูชานะครับมวยกุนคระแมนะครับหรือว่า KKF ในกัมพูชา เพื่อที่นะฮะ คงไว้นะครับของประวัติศาสตร์การต่อสู้นะครับไม่ให้สูญพันธุ์ไปนะฮะสำหรับมวยกุนคระแม นี่นะฮะก็มีการอ้างอิงนะครับการศิลปะการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยมวยเลตเวนะครับแล้วก็มวยลาว กับกัมพูชานี้นะครับก็มีศิลปะการต่อสู้คล้ายๆกันนะฮะในภาคพื้นแถวนี้แต่ที่ นับความภูมิใจของชาวกัมพูชาก็จะเป็นในส่วนของมีนะครับรูปสลักไว้ที่กำแพงนครวัดสำหรับแอดมินตัวนั้นก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาร่วมคอมเมนต์เป็นกำลังใจได้นะครับ